สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเบิ่งการปลูกเห็ดฟางแบบง่ายๆพี่น้อง อันนี้ก็คือ ตรงที่เราจะมาใส่เสื้อเห็ดเนาะครับ อันดับแรกพี่น้อง อันนี้ก็คือก้อนเห็ดเนี่ย ก้อนเห็ดก้อนหนึ่งเนาะ ก้อนเห็ดก้อนหนึ่งที่เราจะเอามาปลูกพี่น้อง เราก็เอามา นี่ผมไม่ได้เอากรรไกรมา ผมก็จะสีกที่ละพี่น้อง สีกเพื่อที่กระจายก้อนเห็ดก่อนเนาะ ฉีกก้อนเห็ดให้เป็นจังซี่ละพี่น้อง ให้เป็นชิ้นก้อนน้อยๆเลยพี่น้องเอ้ย อันดับแรก ผมใส่เสื้อเห็ดหนึ่งก้อนเนาะครับ กับกล่องโฟมนี่สาม สามกล่องนี่พี่น้อง เฮ็ดให้เป็นน้อยๆเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือเทคนิคการปลูกเห็ดฟางในกล่องโฟมเนาะ คันคนใดบ่เคยเฮ็ดก็เฮ็ดไว้พี่น้อง เอาไว้สำหรับกินเนี่ย ปลูกเห็ดฟางในกล่องโฟม อันดับแรกอันนี้แหละ เชื้อเห็ดหนึ่งก้อน เราก็มาฉีกให้มันเป็นก้อนน้อยๆจังซี่ละ หลังจากนั้นพี่น้องนี่ แป้งมันข้าวเหนียว เพื่อที่เป็นอาหารของเห็ดนะพี่น้อง ก็ใส่ประมาณนี้แหละ กำหนึ่งนี่แหละ หลังจากใส่แล้วก็ผสมให้เข้าๆทั่วๆจังซี่แหละพี่น้อง ผสมให้เข้าๆทั่วๆเด้อ กับเชื้อเห็ด อันนี้ก็คืออาหารของเห็ดนั่นแหละพี่น้อง ผสมทั่วๆจังซี่ กะเอาเก็บไว้ตรงนี้ก่อนพี่น้องบัดนี้ จากนั้น ฟางพี่น้อง ฟางที่เขาแช่น้ำไว้แล้วเด้นี่ ผมแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะพี่น้อง ฟางที่แช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนาะก็เอามาใส่กล่องโฟมนี่แหละ ก็เอาประมาณจักครึ่งหนึ่งก็ได้พี่น้อง บ่ต้องเอาเต็ม ประมาณจักครึ่งหนึ่ง ยัดลงให้แน่นๆเลย ผมก็จะยัดให้มันให้ทั่วทุกอันก่อนเนาะ อันนี้ก็คือฟางที่เราแช่ไว้แล้วเด้พี่น้องนี่ แช่ไว้หนึ่งคืนแล้ว ผมก็จะใส่ฟางให้มันเต็มก่อนบ่แม่นว่าเต็มอันนี้เด้ เต็มอันเท่าที่เราจะเอาน่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นว่าเต็มของกล่องโฟม เอาประมาณจักครึ่งหนึงก็ได้ ถ้ามันน้อยหลายเราก็ใส่ไหมฟาง นี่ก็วิธีง่ายๆบางคนอาจจะมองข้ามเนาะมื้อนี้ผมก็มาถ่ายทอดเทคนิคการปลูกเห็ดฟางง่ายๆทำกินเองที่บ้านได้พี่น้องคันมีกล่องโฟมลักษณะนี้กล่องโฟมก็คือนี่กล่องใส่ผักใส่อีหยังต่างๆแหละพี่น้องที่มันเก่าๆน่ะนะที่เขาเก็บไว้แล้วมันขาดขาดเป็นหู้นะกล่องโฟมก็คือกล่องที่เก่าๆบ่ต้องเอากล่องไม้เด้อกล่องไม้มันเปลืองมันแพงเฮาต้องเจาะหู้พร้อมพี่น้องเฮาเจาะหู้กล่องโฟมหู้ประมาณนี้สองมุมก็ได้นี่สองมุมเพื่อจะให้บ่มีน้ำขังนะเวลาที่เฮาหดน้ำอิหยังต่างๆน้ำมันจะบ่ได้ขังนี่ก็ประมาณนี้พี่น้องนี่เห็นบ่ก็ประมาณเกือบจะครึ่งนี่แหละประมาณนี้แหละหลังจากนั้นเฮาก็ขี้ควายพี่น้องอันนี้ก็ผมซื้อขี้ควายถุงมาพี่น้องก็ถุงละเศร้าเนี่ยละถุงไม่ใหญ่ดอกถุงละเศร้าถุงละยี่สิบบาทหลังจากนั้นเฮาก็โห้ยขี้ควายให้ทั่วๆพี่น้องเดี๋ยวผมจะโห้ยไปก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยเกลี่ยทีหลังโห้ยขี้ควายไปก่อนพี่น้องนี่ขี้ควายเฮาใส่ให้ครบพอดีเด้อพี่น้องบ่หน่อยแล้วก็บ่หลายเกินใช่ไหมสิใส่ประมาณนี้ใส่แล้วเราก็เกลี่ยให้ทั่วๆได้พี่น้องขี้ควายนี่เกลี่ยให้ทั่วๆเลยตรงเนี้ยใส่แล้วก็เกลี่ยทั่วๆหลังจากเราใส่ขี้ควายเกลี่ยทั่วเสร็จแล้วพี่น้องก็เสื้อเห็ดได้บัดนี้เสื้อเห็ดเราก็มาห้อยทั่วๆเลยก็ห้อยไปอันสำหรับผมก็ตวงเอาเนาะครับพี่น้องว่าตัวใดมันสิหน่อยสิหลายเราก็กะเอาผมเฮ็ดตัวนี้ไว้สามอันผมก็จะกะเอาว่ามันพอดีกันไปตัวใดหน่อยกว่าหลายกว่าเราก็เฉลี่ยกันไปพี่น้องอืมเราก็มาเคลียร์ให้มันทั่วๆอีกรอบนึงเนาะเคลียร์ทั่วๆเลยพี่น้องเมื่อนี้ฮ้อนพี่น้องเหงื่อเต็มอยู่บอกไปอาจจะได้ยินเสียงกระเซ้านำเด้อบ่เป็นเซาเมื่อยเด้อพี่น้องมันฮ้อนเห็นบ่เนี่ยหลังจากทวนสิล่ะพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายหดน้ำเด้อพี่น้องหดให้เปียกๆเลยหดให้เปียกๆเด้อพี่น้องต้องย้ำว่าเปียกๆเลยหดให้เปียกๆ คันจะดีเด้อพี่น้องเฮ็ดไว้อยู่อันใต้ร่มไม้อันนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นบักฮุ่งเด้นี่พี่น้องนี่ใต้ต้นบักฮุ่งบักฮุ่งเตี้ย รดน้ำเปียกๆเลยพี่น้องเห็นปะ รดเปียกๆเลยเด้อพี่น้อง เฮากะเบิ่งไปพร้อมเนาะรดไปว่ามันทั่วมันเปียกดีส่ำใดนะ ให้เปียกๆซุ่มๆเลย รดให้เปียกๆซุ่มๆ พี่น้องก็เบิ่งเอาว่ามันเปียกมันซุ่มพอแล้วไป เนี่ยหลังหลังจากที่มันเปียกมันซุ่มได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือพลาสติกคลุมอ่ะ ผ้ายางคลุมที่ ผมตัดไอ้ตัดเตรียมไว้นะพี่น้องอันนี้ผมก็เฮ็ดพอดี อันนี้ขนาด หนึ่งจุดสี่ เมตร เมตรสี่ เมตรสี่แหละพี่น้อง อันนี้ที่ผมเฮ็ดไว้ เอามาคลุมจังซี่แหละพี่น้อง คลุมตึงๆไว้ เบิ่ง ว่ามันตึงอันนี้ส่ำใด เป็นจังซี่แหละพี่น้อง นั่นล่ะ หลังจากคลุมแล้วนะพี่น้องไม้นี่ เห็นบ่ ไม้ก็คือไม้ทั่วไปที่เขาหาได้แหละพี่น้องไม้หยังก็ได้ที่ หนักๆได้จักหน่อยนี่แหละ เอามาทับขอบมันไว้พี่น้องนี่ ทับขอบไว้ เพื่อจะกัน บ่ให้ลมเข้าพี่น้อง เฮ็ดมิดๆชิดๆเลย ทั้งสี่ด้านเลย คันตรงใดที่มัน บ่ไอ้ balance เฮาก็จังค่อยตกแต่งเอา ดึงตัวนี้มา ดึงให้มันตึงๆพี่น้อง ดึงให้มันตึงๆลักษณะนี้ เห็นบ่ไม้ เอาเฮ็ดเป็นท่อนๆเตรียมไว้นี่ เอามาทับ ทับให้มันมิดให้มันตึงพี่น้องบ่ให้อากาศเข้า เห็นบ่เฮาก็เบิ่งมันจะออกลักษณะนี้แหละ ติดๆจังซี่อากาศก็ก็จะบ่เข้าเนาะพี่น้องเห็นบ่ ก็อยู่ลักษณะนี้แหละ หลังจากนั้นเฮาก็สิได้ ใส่สแลมหรืออีหยังก็ได้ที่มันทึบๆเป็นผ้าใบนะมาคลุมเด้อพี่น้อง แนวคลุมสำหรับผมเนาะพี่น้องผมก็สิใส่นี่แหละ ซุ้ม ฝากล่องโฟมเก่าๆจังซี่แหละพี่น้องนี่จังซี่ก็ได้เด้นี่ เนี่ยฝากล่องโฟมเก่าๆหรืออีหยังก็ได้นี่พี่น้องเห็นบ่ ฝาเก่าๆนี่เอามาคลุม ลักษณะนี้ เดี๋ยวผมก็จะจัดระเบียบให้มันพอดีกันพี่น้อง ไม้ทั้งนี้จะบ่พอดีผมก็จะหามาทับจนมันพอดีนั่นแหละ ก็คือทับให้มันอยู่อะพี่น้อง เอาไม้จังซี่มาทับไว้พี่น้อง ให้มันอยู่ นี่พี่น้อง มันก็จะได้จังซี่แหละคือเฮาทับเอาไม้หรือเอาหยังก็ได้ที่มาทับไว้คือบ่ให้มันมันหลุดออกหรือไหลออกนะพี่น้องอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ทับให้มันอยู่เนาะ หลังจากนั้นก็รออีกสี่มื้อไอ้สี่มื้อพี่น้องรออีกสี่มื้อเขาจังค่อยมาเปิดแล้วก็ตัดใยมันพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็ตามเบิ่งเด้อนี่ นี่แหละเสร็จสิ้นในกระบวนการเฮ็ดง่ายๆแบบนี้แหละพี่น้อง ก็คือใส่ลังโฟมนะพี่น้องลังโฟม พี่น้องก็เบิ่งเอาเดี๋ยวก็ตามเอาไปใส่ก็ถ้าเบิ่งครับ